สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจด้วยธรรม ที่จะพาจิตใจของทุกท่านไปสัมผัสกับความสงบ และความเข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิต ในวันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวที่สะท้อนถึงกฎแห่งกรรมได้อย่างลึกซึ้ง นั่นคือเรื่องราวของปฏาจารา หญิงแพศยาผู้กลับกลายมาเป็นพระอรหันต์ เรื่องราวนี้จะพาเราไปเรียนรู้ว่า การทำความดีเพียงเล็กน้อยด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ สามารถเป็นแสงสว่างที่นำพาชีวิตให้พ้นจากความมืดมิดได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในอดีตกาลนานมาแล้ว ณ เมืองแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ประกอบอาชีพที่สังคมในสมัยนั้นมองว่าไม่ดีนัก นั่นคือการเป็นหญิงแพศยา แม้ว่าอาชีพของเธอจะเป็นเช่นนั้น แต่ลึกๆแล้ว เธอกลับเป็นผู้ที่มีจิตใจเปี่ยมด้วยเมตตา และมีความกตัญญูเป็นที่ตั้ง วันหนึ่ง มีพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่ตรัสรู้ธรรมได้ด้วยพระองค์เอง แต่มิได้ออกประกาศพระธรรมโปรดสัตว์ ท่านได้อาพาธหนัก ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้เพื่อดูแลรักษา ด้วยความรังเกียจในอาการป่วยของท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงนอนอยู่บนทางเดินอย่างโดดเดี่ยว ร่างกายซูบผอมและทรุดโทรม ไม่มีใครเหลียวแล ขณะนั้นเอง หญิงแพศยาคนนี้ได้ผ่านมาเห็นเข้า ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความสงสาร เธอไม่รังเกียจในอาการอาพาธของท่านเลยแม้แต่น้อย เธอเข้าไปดูแลปรนนิบัติทำความสะอาดร่างกายท่าน จัดหาอาหารและยารักษาโรคให้ด้วยความเอาใจใส่ทุกประการ ทำทุกอย่างด้วยใจที่เมตตา ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ ด้วยความดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง อาการอาพาธของพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ค่อยๆดีขึ้น จนในที่สุดก็หายเป็นปกติ เมื่อท่านหายดีแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่หญิงแพศยาคนนั้น เพื่อเป็นเครื่องตอบแทนในความดีที่เธอได้กระทำ หญิงแพศยารู้สึกซาบซึ้งในพระธรรม และคำสอนของท่าน ทำให้จิตใจของเธอสว่างขึ้นด้วยกุศล อันบริสุทธิ์อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน การกระทำในครั้งนี้ แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนทั่วไป แต่กลับเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ เป็นเมตตาธรรมที่ค้ำจุนโลก เป็นการช่วยเหลือผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ การบำเพ็ญบุญเช่นนี้ย่อมส่งผลอันยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แสดงให้เห็นว่า จิตใจที่บริสุทธิ์ และการกระทำที่เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่ว่าฐานะทางสังคมจะเป็นเช่นไร ก็สามารถสร้างบุญใหญ่ที่ไม่มีวันเสื่อมคลายได้ และบุญนี้เองครับ ที่จะนำพาชีวิตของเธอไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ ในชาติภพต่อไป ด้วยผลบุญอันยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยเหลือพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตชาติทำให้หญิงแพศยาคนนั้นได้กลับมาเกิดในชาติปัจจุบัน ในฐานะสตรีผู้มีรูปร่างงดงาม มีผิวพรรณผุดผ่อง และที่สำคัญคือมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งกายและใจ เธอได้รับชื่อว่าปฏาจารา ปฏาจาราเติบโตขึ้นมาเป็นที่รักของทุกคน ด้วยรูปโฉมที่งดงามและกิริยามารยาทอันอ่อนช้อย ในที่สุด เธอได้แต่งงานกับเศรษฐีผู้มั่นคง มีชีวิตที่สุขสบาย เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักความอบอุ่น ไม่นานนัก เธอก็มีบุตรชายสองคน ซึ่งเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ชีวิตของเธอสมบูรณ์แบบอย่างที่หลายคนใฝ่ฝัน ชีวิตของปฏาจาราในชาตินี้ ดูเหมือนจะเป็นบทพิสูจน์ของผลแห่งกรรมดีที่เธอได้กระทำมาในอดีต การช่วยเหลือผู้ทรงศีลด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ได้ส่งผลให้เธอได้รับสิ่งที่ดีงามในทุกๆด้าน ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และครอบครัวที่อบอุ่น นี่คืออานิสงส์ของบุญที่ติดตามมาอย่างสัตย์ซื่อ หลายคนอาจจะคิดว่าชีวิตของปฏาจาราคงจะจบลงด้วยความสุขตลอดไป แต่กฎแห่งกรรมนั้นซับซ้อนและลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ เพราะนอกจากกรรมดีแล้ว กรรมเก่าในอดีตที่ยังไม่ให้ผล ก็พร้อมที่จะปรากฏขึ้นเมื่อถึงเวลาอันสมควรเช่นกัน และนี่เองครับ ที่จะนำพาชีวิตของปฏาจาราไปสู่บททดสอบอันแสนสาหัส แม้ว่าปฏาจาราจะได้รับผลบุญอันประเสริฐในชาตินี้ แต่เธอก็ยังคงมีกรรมเก่าที่เคยทำไว้ในอดีตชาติ ซึ่งเป็นกรรมที่ไม่ดีนัก รอคอยเวลาที่จะให้ผล กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรม และเที่ยงตรงเสมอ ไม่ว่าเราจะทำดีเพียงใด หากยังคงมีกรรมชั่วที่ยังไม่ให้ผลรออยู่ มันก็จะติดตามมาส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ในอดีตชาติอื่นที่ไกลแสนไกล ปฏาจารา เคยฆ่าสามีของตนเอง ด้วยความเข้าใจผิด หรือด้วยเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เธอต้องก่อกรรมนั้น และกรรมนี้เองครับ ที่จะย้อนกลับมาส่งผลในชาตินี้อย่างแสนสาหัสที่สุด ชีวิตที่เคยสมบูรณ์พูนสุขของปฏาจารา เริ่มสั่นคลอนและค่อยๆ พังทลายลงอย่างช้าๆ ในเวลาเพียงไม่กี่วัน เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ เริ่มถาโถมเข้ามาในชีวิตของเธอ อย่างไม่ทันตั้งตัว ราวกับพายุร้ายที่โหมกระหน่ำเข้าใส่เรือ ที่กำลังแล่นอยู่ในทะเลที่สงบ เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นขณะที่สามีของเธอและลูกทั้งสองคน เดินทางไปทำธุระนอกเมือง จู่ๆก็มีงูร้ายตัวหนึ่งเลื้อยออกมาจากพุ่มไม้ สามีของเธอพยายามปกป้องลูกชาย แต่ก็ไม่เป็นผล เขาถูกงูร้ายฉกเข้าอย่างจัง พิษงูแล่นเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วทำให้เขาเสียชีวิตลงในทันทีณที่นั้นเอง ยังไม่ทันที่ความโศกเศร้าจากการสูญเสียสามีจะจางหายไป ความทุกข์ระทมครั้งที่สองก็ถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ขณะที่เธอกำลังจะเดินทางกลับบ้านพร้อมลูกทั้งสองคน ขณะเดินอยู่ริมแม่น้ำที่เชี่ยวกราก จู่ๆเหยี่ยวตัวหนึ่งก็โฉบลงมาและคว้าเอาลูกชายคนเล็กของเธอไปต่อหน้าต่อตา ปฏาจาราร้องกรีดด้วยความตกใจและเสียใจสุดขีด เธอวิ่งตามไปหวังจะช่วยลูก แต่เหยี่ยวตัวนั้นก็บินหายไปในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ ไม่ว่าเธอจะวิ่งตามไปไกลแค่ไหน ก็ไม่พบร่องรอยของลูกชายเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เธอร้องไห้คร่ำครวญและกำลังจะสิ้นสติจากความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกชายคนเล็ก เธอก็เหลือบไปเห็นลูกชายคนโตที่ยืนอยู่ริมตลิ่ง เขาเดินเล่นอยู่เพียงลำพังด้วยความไร้เดียงสา จู่ๆก็พลัดตกลงไปในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ปฏาจาราไม่ทันได้คิดอะไร เธอกระโดดลงไปในแม่น้ำทันทีเพื่อช่วยลูก แต่กระแสน้ำก็เชี่ยวกรากเกินกว่าที่เธอจะต้านทานได้ ลูกชายคนโตของเธอจมหายไปในพริบตา เพียงวันเดียว ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความรัก ความสุขและความสมบูรณ์พูนสุขของปฏาจารา ก็พังทลายลงในพริบตา เธอสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่รักไป ทั้งสามีและลูกทั้งสองคน ความทุกข์ระทมที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ เกินกว่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะรับไหว ปฏาจาราเสียสติ เธอเดินไปทั่วเมืองด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ร่างกายเปรอะเปื้อนด้วยโคลนและฝุ่น เสื้อผ้าขาดวิ่น ผมเผ้ารุงรัง เธอเดินร้องไห้กร่ำครวญเรียกหาลูกและสามี เสียงโหยหวนของเธอ สะท้อนความเจ็บปวดของผู้ที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแสนสาหัส
นี่คือผลของกรรมเก่าที่ตามมาให้ผลอย่างแสนสาหัส มันเป็นบทพิสูจน์ที่โหดร้ายของกฎแห่งกรรมที่ว่า ทำสิ่งใด ย่อมได้รับผลสิ่งนั้น แม้ว่าเธอจะเคยสร้างบุญใหญ่มาในอดีต แต่กรรมชั่วที่เคยทำไว้ก็ยังคงติดตามและส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นครับ แสงแห่งบุญที่เธอเคยสร้างไว้ ก็ยังคงรอคอยเวลาที่จะส่องประกาย เพื่อนำทางเธอให้พ้นจากความมืดมิดนี้ ในขณะที่ปฏาจารากำลังสติเลือนลางและทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เดินไปตามถนนหนทางอย่างไร้จุดหมาย คล้ายคนเสียสติ ในวันนั้นเอง พระอานนท์พุทธอุปถากของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังออกบิณฑบาตในเมือง และได้พบเห็นปฏาจาราในสภาพที่น่าเวทนานั้น พระอานนท์เห็นความทุกข์ของเธอด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านจึงมิได้รังเกียจในสภาพอันน่าสมเพชของเธอเลยแม้แต่น้อย ท่านแสดงความเมตตาและเข้าไปพูดคุยกับเธอด้วยถ้อยคำอันอ่อนโยน พยายามปลอบโยนและเรียกสติของเธอให้กลับคืนมา แม้ว่าปฏาจาราจะยังไม่สามารถตอบสนองได้ดีนัก แต่ด้วยกระแสแห่งเมตตาจากพระอานนท์ทำให้เธอค่อยๆรู้สึกสงบลงเล็กน้อย พระอานนท์เห็นว่านี่คือโอกาสอันดีที่จะช่วยให้เธอพ้นจากความทุกข์ จึงได้นำปฏาจาราไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อปฏาจาราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระองค์ ท่านตรัสสอนถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต ความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ และความจริงที่ว่าทุกชีวิตล้วนต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักไปในที่สุด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโปรดนางด้วยพระโอษฐ์อันไพเราะว่า ความตายเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้ ไม่มีใครสามารถหลีกหนีความพลัดพรากจากคนที่รักได้เลย เราทุกคนต่างเกิดมาเพื่อเผชิญกับความทุกข์ระทม ไม่ว่าเราจะเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง หรือขอทานผู้ยากไร้ ทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ไม่คงที่ ทุกขัง คือความทุกข์ และอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน ด้วยพุทธานุภาพและพระธรรมอันลึกซึ้งทำให้ปฏาจาราค่อยๆฟื้นคืนสติ เธอย้อนมองเห็นอดีตชาติของตนเองอย่างชัดเจน ทั้งกรรมดีที่เคยช่วยพระปัจเจกพระพุทธเจ้า และกรรมชั่วที่เคยฆ่าสามีทำให้เธอได้เข้าใจถึงความจริงของชีวิต ความทุกข์ที่เธอเผชิญอยู่ เป็นเพียงผลของกรรมเก่าที่เคยทำมา และด้วยบุญเก่าที่เคยช่วยพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ก็ได้ส่งผลให้เธอมีโอกาสได้พบพระพุทธเจ้า และได้ฟังธรรมในครั้งนี้ เมื่อได้ฟังธรรม ปฏาจาราก็ได้สติคืนมา น้ำตาที่เคยเป็นน้ำตาแห่งความทุกข์ ก็กลายเป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจในสัจธรรม เธอตระหนักได้ว่า ทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาเป็นเพียงสิ่งสมมุติที่ไม่จีรัง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ครอบครัวและทรัพย์สมบัติเป็นเพียงสาเหตุแห่งทุกข์ เมื่อเธอปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ ความทุกข์ก็มลายหายไปในทันที ปฏาจาราได้ขออุปสมบทเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา เธอตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ด้วยสติปัญญาที่เกิดขึ้น และความเข้าใจในสัจธรรม ไม่นานนัก เธอก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ได้พ้นจากวัฏสงสารและความทุกข์ทั้งปวง เธอเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า แม้ชีวิตจะประสบกับความทุกข์แสนสาหัสเพียงใด หากได้พบพระธรรมและมีความเพียรในการปฏิบัติแล้ว ย่อมสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ในที่สุด
เรื่องราวของปฏาจาราเป็นเครื่องยืนยันว่ากฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่วต่างก็ให้ผลของมันเอง แม้จะเผชิญกับกรรมชั่ว จนต้องทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส แต่บุญที่เคยทำไว้ก็ยังคงติดตาม และเป็นแสงสว่างนำทางให้เธอพ้นจากความมืดมนทำให้เธอได้พบทางพ้นทุกข์ในที่สุด
เรื่องราวของปฏาจารา เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่าสำหรับพวกเราทุกคนครับ มันแสดงให้เห็นถึงหลายแง่มุมของกฎแห่งกรรม ที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตได้ ข้อคิดที่ 1 อานุภาพของเมตตาธรรมและบุญเล็กน้อย สิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้คือ การทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ และเปี่ยมด้วยเมตตา แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ต้องใช้เงินทองมหาศาล ก็สามารถสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ หญิงแพศยาช่วยเหลือพระปัจเจกพุทธเจ้า ด้วยความสงสาร ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ แต่ผลบุญนั้นกลับนำพาเธอให้เกิดมาในภพภูมิที่ดี มีรูปงาม และได้พบพระพุทธเจ้าในที่สุด
ข้อคิดที่2กรรมเก่าและกรรมใหม่ทำงานร่วมกัน เรื่องราวของปฏาจารา ยังสะท้อนให้เห็นว่า ชีวิตของเรานั้นประกอบด้วยผลของกรรมทั้งเก่าและใหม่ กรรมดีที่เราเคยทำมาในอดีต ย่อมส่งผลให้เราได้รับสิ่งที่ดีงาม แต่ในขณะเดียวกัน กรรมชั่วที่เราเคยทำไว้ ก็ยังคงติดตามมาให้ผลเช่นกัน ไม่มีใครสามารถหลีกหนีกรรมของตัวเองพ้นไปได้ แต่บุญกุศลที่เราสั่งสมไว้ ก็จะเป็นเกราะกำบัง และเป็นทางออกในยามที่เราต้องเผชิญกับวิบากกรรม
ข้อคิดที่ 3 ปัญญาธรรมนำทางพ้นทุกข์ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของปฏาจารา คือการได้พบพระอานนท์และได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่า เมื่อเราตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ การได้พบกับสัตบุรุษ ได้ฟังธรรมะ ได้ศึกษาหลักคำสอน ย่อมเป็นแสงสว่างที่นำทางให้เรากลับคืนสู่สติปัญญา และมองเห็นทางพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ชีวิตของเราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับสุขและทุกข์ปะปนกันไป ไม่มีใครหลีกหนีวัฏฏะสงสารนี้พ้น แต่การที่เราเข้าใจกฎแห่งกรรม จะทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิต ไม่ประมาทในการทำความดี และไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่มอีก จงหมั่นสร้างบุญบารมี สร้างความดีงามด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เพราะบุญกุศลเหล่านี้จะเป็นเสบียงสำคัญที่จะเกื้อหนุนชีวิตของเราให้ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ และเป็นแสงสว่างที่นำพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง นั่นคือนิพพาน หวังว่าเรื่องราวของปฏาจาราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นข้อคิดเตือนใจให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงอานุภาพของกฎแห่งกรรมนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ พบแต่ความดีงามในชีวิต และเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้สุขใจด้วยธรรมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ